Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase the light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand.
เรียบร้อยครับผมอ้าวหัวต่อยไปเองครับ
<laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีมิตรรักแฟนเกม
ครับผม
Ragnarok Online นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครับ
EXTREME ROAD SHOW 2017 สนับสนุนโดย OMEN by HP สุดยอดขุมพลังคอมพิวเตอร์สำหรับเกมเมอร์ตัวจริง
ครับ มีข้างล่างฮะ
วันนี้นะครับบรรยายเกมการแข่งขันโดยผมเสี่ยเอสครับ
กับผม MCX ครับ
ครับเราก็จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการในครั้งนี้ ก่อนอื่นจะต้องบอกเลยว่า
ครับ
ในวันนี้ทางบริษัท Electronic Extreme เนี่ยเรากลับมาผลักดันเนอะแล้วก็เฟ้นหาทีม
ครับผม
eSport Ragnarok ไม่ว่าคุณจะเป็นทีมหน้าใหม่
ครับ
ฟอร์มทีมกันขึ้นมาใหม่ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าร่วมศึกในครั้งนี้ ซึ่งเราเปิดรับทุกคนทุกกลุ่มให้มามีส่วนร่วมใน
ครับ
tournament RTC 2017 ไม่จำกัดแต่ว่าเฉพาะต้องมาจากกิลด์ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปของ
ครับ
EXTREME ROAD SHOW 2017 ครั้งนี้นี่เองเนาะ
ครับ
สำหรับงานแข่งขัน tournament Hero of Midgard
นะ
กรุ๊ป ออกฮีโร่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ รอบ 4 ทีมวันนี้มาระเบิดความมันที่ร้านคอมสเปคเทพอย่างซีนิตณจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะ
ครับผมบอกเลยว่าการแข่งขันนะ Thailand Ragnarok Thailand Championship นี่ครับ 2017 นะครับ Hero of Midgard นะจัดขึ้นนะครับผมค้นหาทั้งหมดจาก 5 ภูมิภาคหาทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ไปชิงเงินรางวัล prize pool มากมายเลยกว่า 1 ล้านบาทนะครับ
1 ล้านเลยทีเดียว
ใช่นะครับเฟ้นหาผู้ที่สุดยอดที่สุดนะ ในงาน Thailand Game Show Big Festival 2017 นะครับ ที่จัดขึ้นที่สยามพารากอนนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ
ครับ
แข่งขันกันในรูปแบบไหนครับวันนี้
เราแข่งกันในรูปแบบ Single Elimination นะครับผมแพ้รู้ผลตกรอบกลับบ้านทันทีนะ
ครับ เงินรางวัลอันดับ1นะฮะ 10,000 บาทนะครับ อันดับ 2 5,000 บาทครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสายการแข่งขันวันนี้มีใครทำการแข่งขันกันบ้างนะครับผม
เราไปดูกันเลย ครับผมก็สายบนนะครับเป็น Minority GR นะครับ จับคู่เจอกับ Cooper Net นะครับ ส่วนสายล่างเป็น God of Burn ปะทะกับ Logan X นะครับ
นะครับ
เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าการแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นการลงสนามแข่งขันครั้งแรกของน้องๆทั้ง 4 ทีม ซึ่งในภาคเหนือ
นะ
4 ทีมนี้เป็นผู้เล่นหน้าใหม่เป็นน้องๆที่มีใจรักเกม
ครับ
Ragnarok เนาะพอทราบว่ามีการแข่งขันก็ฟอร์มทีมกันขึ้นมา
นะ
แล้วมีเวลาซ้อมน้อยมาก แต่ว่าเรามีความตั้งใจที่สูงมากนะครับ
ใช่
ทุกคนสามารถเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตได้
ครับผม
เนาะขอเพียงมีความมุ่งมั่นและทักษะการฝึกฝน พวกพี่ๆเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะได้ถึงเป้าหมาย
ครับ
แล้วก็ให้ได้มาซึ่งชัยชนะครั้งนี้นะครับ ยังไงผู้ชมทางบ้านนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆที่ลงแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับถ่ายทอดสดนะฮะเรามีกิจกรรมนะครับเข้าไปในแฟนเพจ Ragnarok นะครับกดไลค์กดแชร์ลิงก์ที่ถ่ายทอดสดนะครับแล้วพร้อมแบบเชียร์นะครับทีมที่คุณรักนะจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับเรามีบัตร TrueMoney ฮะจากผู้ใหญ่ใจดีจาก TrueMoney ฮะมอบให้นะขอบคุณนะครับ TrueMoney ฮะบัตรเติมเงินเกมอันดับหนึ่งนะสามารถซื้อได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวมาดู line up ของทางด้าน
ครับ
2 ทีมกันดีกว่าว่าเขาเล่นอะไรกันบ้างเนาะ
ครับผม มาดูฮะ line up
ทางฝั่ง Minority GR นะครับ ส่งเศษ Hunter Monk Wizard Crusader Priest แล้วก็ Bard มานะครับ โอ้โห ส่วนทาง Cooper Net ครับ ก็ส่งทางเศษ Crusader Priest Hunter Monk Bard Wizard มาเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกันเลยชนกันเลยเนาะ
ค่ะ สายการเล่นเดียวกันฮะ เดี๋ยวเรา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ
นะครับตอนนี้
วันนี้เรา
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวตัดเข้าไปอยู่สนามการแข่งขันดีกว่าครับตอนนี้ตัดเข้าไปอยู่สนามการแข่งขันนะคู่แรกฮะ
ใช่ใช่ใช่ Minority GR ปะทะ
ระหว่าง
Cooper Net
ครับผม นะครับ ตรงนี้ ถูกครับด้านขวามือนะฮะจากจอ stream เป็นฝั่งของ คูเปอร์เน็ตนะฮะคูเปอร์เน็ตเดิน land ออกมาแล้วนะจุดนี้ฮะยังไงครับเดินมาอยู่ด้านขวามือจอ stream วันนี้จัดมาจัดเต็มมาฝากเชียร์ด้วยนะครับแหมเป็นทีมหน้าใหม่ฮะต้องบอกเลยว่าแต่ต้องบอกว่ากำลังใจนี่สำคัญสำหรับวงการนักร้องของเราเอาแล้วครับเปิด land แล้วครับด้านซ้ายฮะยังไงมิเนตี้
โอ้เบิ้ลกันรัวรัว
ยังไงเปิด land มาจังหวะนี้ครับลองสตอมกัดมายังไงคูเซอร์เข้าไปยังไงจับ spear เข้าไปใส่ยังไงแล้วหนึ่งทีแอโร่ชาวเวอร์ก็มามองชาลูกแก้วอยู่ได้ไม่ได้ครับจับเบิ้ลเข้าไปใส่มองครับตรงนี้ land ชน land กันอยู่ได้ใครได้เปรียบบาบากิอัดมายิงมาอาชูร่ามาจังหวะนี้ร่วงไหมฮะต้องดูครับว่าอีกทีนึงครับเหมือนจะมีศพหรือเปล่ายังไงฮะด้านซ้ายมือจอตีมตรงนี้มองฉีกไปด้านบนนะสำหรับมินิตี้ยังไงฮะตรงนี้ฝั่งของด้านคูเปอร์เราเรียบร้อยครับเสียไปแล้วหนึ่งศพฮะยังตรงนี้ได้ไปครับหนึ่งศพฝั่งของคูเปอร์เสียไปบาบากิติดฟอสอยู่มีสายขาวก็มาติดใบหนึ่งทีครับเปิด land ลบ land มาได้ฮะคูเปอร์ยังไงมีการใส่ใบมาใส่หนึ่งทีครับอาชูล่ามาเรียบร้อยครับล่วงครับเสียบาบากิไปฮะอ๋อไม่ใช่ฮะเสียไปเป็นเสกฮะเสียไปแล้วฝั่งคูเปอร์เหลือ2คนเท่านั้นนะมีบาบากิติดใบอยู่พีทโดนลงเล็กอยู่แล้วตรงนี้เสกจับดิสอยู่ยังไงบาบากิยัดหน้าเข้ามาใส่รอมองชาร์จอยู่ชาร์จมาตรงนี้ได้ไหมวิ่งมาอาชูล่าเปล่าอาชูล่ายังไม่อาชูล่าชาร์จลูกแก้วอยู่ยังไม่ครบอะตอนนี้ฮันเตอร์พยายามจะเบิร์นอยู่ไรเบิร์นจับเล็กมาเรียบร้อยครับเป็นคูซเดอร์ทำการคิวไปแล้วเหมือนจะจบเกมแรกฮะ
เกมแรกครับ
ไปที่เรียบร้อย
Minority GR นะครับ นำไปก่อน1-0 เกมเนาะ
โอ้โหบอกกันแล้วว่าเป็นทีมหน้าใหม่ก็จริงแต่ผมบอกเลยว่าจังหวะการเข้าทำนี่โอ้โหไม่
ใช่ สุดยอดมาก
สุดยอดนะฮะไม่ได้แบบต่างอะไรจากทีมระดับฝีมือสูงเลย
คือ ใช่ใช่ก็คือแบบเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีจังหวะการบวกที่ดีนะครับ
ใช่ฮะ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัว
ใช่ครับ
เนาะก็เลยแบบโดนบวกเสียชีวิตไปเร็วนิดนึง
ต้องบอกว่าคูเปอร์เนี่ยเข้ามาถึงก็เปิด land ใส่
อ่า
คือสองทีมนี้ไม่ได้รอฮะเจอหน้ากันซัดกันเลย land ชน land พื้น land นี่กลางเข้าไปอยู่ที่ว่าเสกจะตัด land ได้ดีขนาดไหน
อ่าใช่
แต่ต้องบอกว่าฝั่งของมินิตี้นะฮะ
Minority ทำเกมเร็วแต่ว่าคู
ใช่ฮะทำเร็ว
เปอร์เนี่ยเท่าที่ผมดูเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่าทาง Crusader ของทางฝั่งคูเปอร์เขายังไม่ได้ขึ้น
ใช่
Devo
ใช่
แล้วมาถึงปุ๊บฮันของทางฝั่ง Minority เนี่ยโอ้โหสาวใหญ่เลยผมเห็นปาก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 นะครับ
สาวสาวเข้าไปนะฮะ ก็จังหวะเขาเรียกว่าลั่นพอดีมือมันลั่นออกไป
คือฝั่งคูเปอร์เนี่ยไม่ทันได้ปั๊มผมใช้คำนี้เลยนึกไม่สงสัยน่าจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเดโวยังไม่ทันขึ้น
ใช่ครับ ครับ
คิดว่ามีเดโวอาจจะเลยลืมปั๊ม
อืม
นะครับผมเคยประสบปัญหานี้มาก่อน
นะครับ ครับผม
ในตอนที่แข่งนะครับ
อืม
ว่าเอ้ยทำไม เลือดลดไหวไวจังนะอ๋อเพื่อนลืมเดโวนะครับ
ครับ นะก็ฝากกำลังใจเชียร์ด้วยนะฮะสำหรับคนที่อยู่ภาคเหนือนะฮะเชียร์ได้หรือว่าถ้าอยากจะไปที่งานถ้าจัดที่ร้านเกม
ที่ร้านซีนิตนะครับไปกันได้
นะครับก็ฝากด้วยฮะ ทีมหน้าใหม่นะครับเพื่อผลักดันอีสปอร์ตวงการของ Ragnarok นะฮะ Electronic Extreme ของเราดันวงการนี้อยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่
โอเคเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวไปอยู่เกมที่ 2นะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม ครับ
Superhero. Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
So let me catch you. So let me catch you slipping by. Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Oh, why? Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights?
อ่า
สวัสดีครับมีทางแฟนเกม
กลับมาแล้วครับผม
Ragnarok Online ก็กลับเข้าสู่รายการ Hero of Midgard Group of Hero ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่สำหรับ
ครับผม
EXTREME ROAD SHOW 2017 สนับสนุนโดย OMEN by HP ภาคเหนือรอบออฟไลน์ 4 ทีมนะครับ ในงาน EXTREME ROAD SHOW 2017เนาะ
ครับ เราบอกเลยว่าคู่เมื่อกี้เป็นทีมหน้าใหม่แต่โหผมบอกเลยว่าเตรียมการกันมาดีมีการแก้เกมกันด้วย
อ่ะ ใช่
นะคือแบบจังหวะการเข้าทำเนี่ยคือผมบอกเลยว่าเฮ้ยไปได้อีกไกลพัฒนาได้อีกไกลผมบอกเลยว่าถ้าหมูว่าผ่านเข้ารอบนะมีเวลาซ้อมอีกนะโอ้โหทีมนี้ดุดันเพราะว่ากล้าเล่นส่วนใหญ่คนที่เล่นใหม่ๆหรือว่าคนที่ทำทีมใหม่ๆจะมีความกล้าไม่ค่อยกลัวพอมีความกล้าไม่ค่อยกลัวเสร็จคราวนี้แหละมันระเบิดฟอร์ม
อ่ะ ครับ ใช่ อ่ะใช่ ใช่
มันเหมือนบอลไทยอะฮะตอนนี้
ยังไงครับยังไง
ต้องค่อยๆคุกคิกคุกคิกไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยผมถือว่าถ้าให้เป็นผู้เล่น
นะฮะ ครับ
MVP
ครับ
Minority GR เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมยกให้ Hunter เลยโอ้สาวใหญ่เลย
ใช่ครับ ไม่คิดอะไรครับมาถึงก็ถอดธนูยิงเลยปุ๊บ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 
ถอดธนูอะไรถอดไม่ได้แล้ว
เอาต่อไปได้
หวดกันเลยนะครับเออก็
เหมือนกันเลย นะฮะ
ต้องบอกว่าแล้วทางฝั่งของพีทของ Minority เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากนะ
ครับ
ขึ้นข้างหน้าลงเล็กเลยครับรัวๆเก่ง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 
ใช่ จังหวะมีเล็กแล้วก็มีใบ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากหลายๆที่เราเคยเจอคือแบบมีไอ่เดียมีมิติใหม่ในการเล่น
มีเบิ้ล ใช ใช่
นะผมถือว่าเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะผมว่าภาคเหนือเฟี้ยวมาก
อืม ครับผมก็
นะฮะใครที่อยู่ภาคเหนือหรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยที่ไปรออยู่แล้วหรือว่ากำลังจะเจอ หรือไปกำลังที่จะแข่งเนี่ย
อ๋อโอเค
คุณเจอภาคเหนือเนี่ยผมบอกเลยคุณสถานแน่
คุณหนาวแน่นอนนะครับ
ใช่เพราะว่าภาคเหนือเจ้า
เขาบุกเร็วมาก
ข่าวมากครับผมบอกเลย
อ่า ครับผมอะไรขาวครับ
นะ สาวภาคเหนือข่าวมากครับผม
อ๋อ โอเคครับ
อืม
โอเคเมื่อกี้ก็เวทก็รวมเหมือนกันนะ
นะฮะ ใช่ครับ
เวทก็รวมเหมือนกัน
มีการติดฟอส
อ่า
นะลงสตอมการ์ดแล้วก็มีการแก้แรงตัดแรงกันด้วยแต่ฝั่งของคูเปอร์เนี่ยก็เหมือนกับพยายามแก้แรงแล้ว
อืมแต่ว่าเสียตัวทำ
นะครับแต่ก็
damage ไปก่อน
ใช่ครับตอนนี้
นะครับอืม ส่วนทางของม้อง
ครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าอาจจะบั
โอ้ยต่อยได้ เลย
กจอนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผมอ่ะสัญญาณภาพแล้วครับตัดเข้าสู่สนามการแข่งขันคู่ระหว่างมินิตี้กับฝั่งของคูเปอร์ในเกมที่2ครับผม
ตัดมาครับเป็นทางฝั่ง Minority GR นะครับบุกจากขวาไปทางซ้ายนะแล้วจังหวะนี้ครับ Crusader ครับเดินนำมาเลยครับ แล้วเหมือนยังไงครับรอกันอยู่ตรงกลางฝั่งทางด้านขวาครับ ตอนนี้ครับมีการแจก sup นิดหน่อยครับพยายามเดินหาคูเปอร์ครับเจอกันตรงกลางตรงนี้ยังไงครับ
เดี๋ยวส่งมองไปแล้ว
มองดูลาดดาวเสร็จปุ๊บอย่างนี้คูเซเดอร์เข้าไป Holy Cross รัวๆครับ จังหวะนี้ Holy Cross ยิกกี้ครับและมี Burn Staff จากข้างด้านหลังครับแต่ทางมิโนริตี้จีอาโดนต่อยส่วนครับโอ้โหคูเปอร์ได้ไป1ศพแต่ทางคูเปอร์ครับเสียศพรัวๆครับเนื่องจากโดน double staff กับ Holy Cross ทางด้านฝั่งของมิโนริตี้จีอาครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเสียไปอีก2ศพครับโอ้โหบอกเลยมิโนริตี้จีอาโหดมากครับและ Holy Cross จังหวะนี้ตายไป ติดฟอสอยู่ครับโดนลง Meteor โดน Holy Cross double staff รัวๆครับคูเปอร์ไม่ไหวครับตัวพิษบาดแผลไม่ไหว
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยครับมิโนริตี้จีอาชนะไป2-0ครับ
เรียบร้อยฮะ ก็ต้องบอกว่าฝั่งของคูเปอร์เน็ตนะฮะไม่สามารถต้านทานฝั่งของมินิตี้ได้ก็ต้องบอกว่าการทำเกมมันค่อนข้างดีมีมิตินะฮะเปิด
ใช่ครับผม
land เข้าไป Storm Guard ลงมาพร้อมกับ Hunter ยิงเบิ้ลเข้าไปนะฮะแล้วก็เอา Monk อ้อมไปด้านหลังนะครับล้วงตั่วสำคัญคือนี่คือจุดเด่นนะที่น่าจับ่ตามองของสายบนวันนี้
ทั้งเบิ้ลทั้งต่อย ใช ใช มิโนริตี้คือแบบว่าทำเกมได้รวดเร็วมากนะครับ
แล้วที่สำคัญนะคือเสกทำดีมากคือจังหวะนั้นคือมีการดิส เนี่ยดิสทำลายจังหวะหลายๆจังหวะนะฮะโห
ดิดลบ buff ปุ๊บจบเลยทีนี้ขยับตัวไม่ได้นะ
ใช่ฮะ น่าสนใจแล้วอย่าง Hunter นี่คือแกเบิลรัวมากแล้ว
รัว
ที่สำคัญคือ Crusader ครับ
Holy Cross
เอา damage โคตรแรงเลยนะฮะทำเป็นเล่นไปนะครับ
แรงมากนะครับ คือ Holy Cross หน้าสั่นเลยนะ
เมื่อกี้ผมบอกเลยว่าที่ตายไปหลายๆตัวเนี่ยโดน Holy Cross นะ
ใช่
ปัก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 อย่างนี้เลย
Holy Cross ข้างหน้า double จากข้างหลังตายทนพิษบาดแผล
ใช่ ทุกๆ damage ผมบอกเลยว่าต่อให้ใช้คีย์บอร์ด mechanical ก็ปั๊มไม่ทันอ่ะผมบอกเลยนะจุดๆนั้นอ่ะโดนทุก damage นะฮะก็
<laughs> มันแรงจริงๆนะครับ
ใช่ฮะเอาชนะไว้ก่อนในเกม
เป็น Minority GR ชนะ Cooper Net ไป
ที่ 2นะครับ
2-0 นะครับก็เข้าไปรอคู่ชนะระหว่าง
ใช่
God of Burn กับ
เบิร์น
Logan X นะครับเดี๋ยวไม่เกิน 10 นาทีนะครับจะเป็นคู่ต่อไปเนาะ
นะครับก่อน
ก็เดี๋ยวเรามาบอกกันอย่างนี้ดีกว่านะครับว่างานอีเวนต์ดีๆ
ครับ
อย่าง EXTREME ROAD SHOW 2017 เนี่ยก็สนับสนุนโดย
ถูกต้องครับ
OMEN by HP สุดยอดขุมพลังคอมพิวเตอร์สำหรับเกมเมอร์ตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมกับ
ครับ
MCX เนี่ยขอตัวไปพักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวอีกไม่เกิน 10 นาทีเนี่ยเรามาติดตามชมคู่ต่อไป
ในลิงก์หน้านะเจอกันลิงก์หน้านะครับ
ในลิงก์หน้านะครับเป็น God of Burn ปะทะกับ Logan X
นะครับ
นะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ดันไปก่อน
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Going harder, we are more than numbers, standing in the same. Going louder, we are all one color, standing in the way.